สวัสดีครับ วันนี้มาดู พืชหลังนากันหน่อยครับ เนี่ยครับ ก็กำลังขึ้นสวยครับ อันนี้เป็น ฟักทอง เป็นฟักทองพันธุ์ สีเมืองหนึ่งหกครับ เป็นการปลูกแบบ ให้เทวดาช่วยดูแลครับ เพราะว่า ปลูกแบบไม่ได้รดน้ำครับ ก็กำลังขึ้นสวยแล้วครับ อายุได้กี่วันผมไม่แน่ใจครับ <laughs> แต่ก็กำลังสวยครับเนี่ยครับ มาดูนะครับ ครับ บางหลุมก็ขึ้นยังไม่งามเท่าไหร่ นะครับ ก็ พอเขาขึ้นขนาดนี้แล้วครับ ที่เห็นนะครับ พอขึ้นขนาดนี้เสร็จผมก็จะเอาฟางมาคลุมไว้ครับ ให้เขาเก็บความความเย็น อาศัยหมอกยามเช้าครับ ก็ ทั้งหมดฟักทอง หนึ่งร้อยสี่สิบ หลุมครับ บางหลุมก็ไม่ขึ้นก็มีครับเนี่ยเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยหลุมนี้ก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็ปล่อยทิ้งเลยครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ดูแลต้นหลุมที่ขึ้นไป หลุมที่ขึ้นกำลังงามก็โอเค แล้วก็ดูแลไป บางหลุมนี่ ขึ้นหลายต้นเลยครับ ผมหยอดหลุมละสองต้นครับ เอ้ย หลุมละสองเมล็ด ครับ บางหลุมก็ขึ้นสอง บางหลุมก็ขึ้น แค่ต้นเดียว ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นแค่ต้นเดียวครับ เยอะ อย่างนี้ก็ต้นเดียวครับ <coughs> อันนี้หลุมนี้ขึ้นสองต้นครับ ครบ บางหลุมขึ้น มันมีบางหลุมผมเอามาแซมทีหลังนะครับ ที่มันไม่ขึ้นเอามาแซม เป็นสามต้นสี่ต้นเลย อันนี้ก็แค่สองต้นครับ เนี่ยส่วนใหญ่ก็แค่นี้ครับ ขึ้นเยอะ ส่วนข้างหลังฝั่งนู้นจะเป็นแตงโมครับ ก็เริ่มขึ้นแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูแตงโมกันว่าขึ้นแค่ไหนแล้วครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้แวะมาสองสามวันแล้วครับ ก็ให้ธรรมชาติดูแลให้จริงๆครับ เนี่ย ให้เทวดาดูแลให้จริงๆ สองสามวันมาดูทีครับ ไม่ได้ ให้ปุ๋ยไม่ได้ให้อะไรครับ ไม่ได้รดน้ำ นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ขึ้นสอง สองเม็ดสองต้น เนี่ยครับอันนี้ก็ขึ้นสองต้น สวยครับ สวยอยู่ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมว่าระดับนี้ ปลูกแบบให้ธรรมชาติดูแลครับ ได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคแล้วนะ เดี๋ยวไปดูแตงโมกันดีกว่าครับ <coughs> แตงโมจะเริ่มแถวไหนเนาะ อ๋อนี่ครับ อันนี้จะเป็นแตงโมนะครับ เป็นแตงโมพันธุ์เนื้อสีเหลืองนะครับ ลูกใหญ่ๆครับ ผมจำชื่อพันธุ์ไม่ได้นะครับ ก็หยอดไปหลุมละสองเมล็ดเหมือนกันครับ ขึ้นสองมั่งหนึ่งมั่ง นี่ครับ ก็กำลังสวยครับกำลังสวย หลุมที่ไม่ขึ้นก็มีเช่นกันนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่จะขึ้น ถ้าหลุมไม่ขึ้นเนี่ยครับ อย่างเงี้ย หลุมไม่ขึ้น อ้าว โอ้ไม่ได้มาสามวัน มีขึ้นแล้วนะครับ นี่ขึ้นแล้ว โอ้ นึกว่าไม่ขึ้นให้ ไม่ได้คลุมไม่ได้อะไรให้ ก็หลุมที่ขึ้นส่วนใหญ่ก็จะคลุมให้หมดแล้ว นะครับ คลุมให้หมดแล้ว มีหลุมไหนที่ไม่ขึ้นลองไปดูเผื่อก็ขึ้นให้ครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยไม่ขึ้น ผมก็ไม่คลุมไม่อะไรครับ ก็ปล่อย เอาเท่าที่ได้ครับ เราปลูกให้ธรรมชาติดูแล ได้เท่าไหร่ก็ดูแลไปเท่านั้นครับนะครับ นี่ครับ ก็โอเคครับ วันนี้พามาดู แตงโม กับฟักทองปลูกแบบ ไม่ต้องรดน้ำ ให้ ธรรมชาติดูแลให้ครับ นี่ครับ โอเคครับ วันนี้มาอัปเดตให้ชมแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ